สวัสดีค่ะพบกับครูอราชาโบรพ์รวิชาประวัติศาสตร์เรื่องพยาวิชัยดับหักให้นักเรียนดูหนังประวัติและวีรกรรมพยาพิชัยดับหักนะคะกระกองเปลียงใครพรยาพิชัยดับหักผู้คนรู้จัก สุดดยยอแทงนักรบไ่ณหมู่บ้านห้วยคาเมืองพิชัยเป็นบ้านของในาใยจ้อยครอบครัวของในาใยจ้อยมีอาชีพทำไร่ทำนาและจ้อยมีความสามารถพิเศษก,กว่าเด็กอื่นๆคือการทุกมวยมเมื่อจอ้อยโตขึ้นจ้อยต้องการเรียนวิชามวยแต่พ่ออยากให้ใจ้อยเรียนหนังสือก่อน จ้อยจึงเข้าวัดเรียนหนังสือจนถึงอายุ14ปีก็สามารถอ่านเขียนได้อยู่มาวันหนึ่งคุณเชิดลูกชายเจ้าเมืองพิชัยกับคนใช้ได้มาเรียนหนังสือที่วัดเด็กวัดพากันร,รับใช้ฝากตัวเป็นบริวารยกเว้นจ้อยทำให้ทั้งคู่ขมินกันจนเกิดการชกต่อยแต่จ้อยฝีมือดีกว่าจึงเอาชนะไปได้ ด้วยความกลัวว่าจะถูกลงโทษจ้อยจึงหลบหนีออกจากวัดเดินทางไปยังหมู่บ้านท่าเสาไปสมัครเป็นสิทธิ์ของครูเที่ยงครูมวยชื่อดังแล้วเปลี่ยนชื่อจากจ้อยเป็นทองดีภายในเวลาหนึ่งปีจ้อยมีฝีมือเก่งกล้าเมื่อฝึกเสร็จก็ช่วยทำงานบ้านต่างๆจ้อยเป็นนักมวยที่เอาใจใส่สุขภาพจึงไม่กินหมาจนครูเที่ยงตั้งชื่อว่าทองดีฟันขาว อยู่มาวันหนึ่งจ้อยทะเละกับสิทธิ์เก่าของครูเที่ยงคนหนึ่งซึ่งชกมวยแพ้จย้ยจึงพาไปบอกครูเที่ยงว่าอุปการะคนเกเรจ้ยกลัวครูเที่ยงเสียชื่อจึงลาครูเที่ยงเดินทางไปกับพระรูปหนึ่งจนถึงวัดบางเต่าม้อและขอเป็นศิษย์ระหว่างอยู่ที่วัดจ้อยได้มีโอกาสเห็นคนจีนเล่นนิ้วแสดงกำลังภายในอย่างคล่องแคล่วจึงฝึกเรียนมวยจีน ในที่สุดจอยก็สามารถเรียนมวยไทยและมวยจีนได้จนมีครูมวยชื่อครูเมฆมาขอรับจ้อยเป็นศิษย์ในงานวัดเฉลิมฉลองน,นมัสการพระเท่นดงรักจ้อยถูกจัดให้ชกกับนายถึกลูกศิษย์ของครูนินแต่แค่ยกแรกพอไหว้ครูเสร็จจ้อยก็กระโดดเตะจนสลบแน่นิ่งครูนินโมโหมากที่ลูกศิษย์แพ้เร็วจนพาครูเมฆต่อยแต่จ้อยอาสาสู้แทน นายกที่สองจ้อยต่อยครูนิ่นจนสลบงายหลังไปต่อมาจ้อยได้ตัดสินใจเดินทางไปกับพระรูปหนึ่งไปยังเมืองสวรรคลโลกและขอสมัครเป็นสิทธิ์ของครูดาครั้นฝึกดูเพียงสามเดือนจ้อยก็เก่งกาดมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองสวรรคลโลกดูมาวันหนึ่ง ก็มีลูกชายของเจ้าเมืองมาท้าประลองฝีมือจ้อยพยายามออมฝีมือสู้แบบไม่ให้มีผลแพ้ชนะเพราะได้รับบทเรียนครั้งเมื่อทะเลาะกับลูกชายเจ้าเมืองพิชยัยจึงไม่อยากให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีกหลังจากนั้นจ้อ้ได้เดินทางไปสุขโขทยัยได้ฝึกทั้งมวยไทยมวยจีนฟันดาบจนดังไปทั่วกรุงสุขโขทยัยทำให้ชายหนุ่มมาสมัครเข้ารับเป็นศิษย์หลายคน อยู่มาวันหนึ่งได้มีคนจีนซึ่งได้ยินชื่อเสียงของจ้อยในการฟันดาบทุกมวยจึงชวนจ้อยและบุญเกิดสิทธิของจ้อยเดินทางไปเมืองตาเพื่อฝึกวิชามวยให้แก่ชายจากรันที่นั่นจ้อยบุญเกิดและคนจีนเดินทางมาถึงเมืองตากซึ่งตรงกับช่วงที่พระเจ้าตากสินได้ทำพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่วัด มีงานมหโหลพและจัดการแข่งขันชกมวยจ้อยขึ้นชกกับครูห้าวต่อหน้าพระเจ้าตากสินมีพระภิกษุรูปหนึ่งเรียกจ้อยมาตักเตือนว่าครูห้าวมีอิทธิพลถ้าต่อยชนะอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้จ้อยจึงทูลกับพระเจ้าตากสินว่าตนเป็นคนมาจากต่างเมืองไม่มีอำนาจ ถ้าต่อยชนะแล้วอาจมีอันตรายถึงชีวิตแต่พระเจ้าตากสินรับรองว่าจะไม่มีใครมาทําอันตรายเจ้ยได้การชกมวยเริ่มขึ้นยกแรกเจ้ยดูเชิงครูห้าวพอยกสองเจ้ยไม่รอช้าจึงเข้าบุกใช้เท้าเตะจนสลบและพ่ายแพ้ในที่สุดพระเจ้าตากสินจึงจัดให้ครูหมึก ที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำใหญ่โตกว่าชกมวยกับจ้อยซึ่งก็ถูกจ้อยเตะจนสลบคาเท้าไปอีกคนพระเจ้าตากสินเกิดความประทับใจจ้อยเป็นอย่างมากเมื่อจ้อยอายุ21ปีพระเจ้าตากสินก็ให้บวชเป็นเวลาหนึ่งพรรษาและศึกออกมาก็ให้รับราชการแต่งตั้งให้เป็นหลวงพิชัยครั้นกองทัพพม่ายกมาล้อมกรุงศรี เมืองของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงไปช่วยทำศึกและใช้ปืนใหญ่ยิงสู้รบกับพม่าแต่ลุกปืนก็ตกไม่ถึงค่ายพมา่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงออกกฎว่าใครจะยิงปืนใหญ่ให้มาขออนุญาตเพื่อจะเตือนให้คุณเท้านางในให้อุดหูแล้วทหารจึงจะมีสิทธิ์ยิงปืนใหญ่ได้พระเจ้าตากสินถูกชำระโทษ แต่ด้วยความชอบมาแต่เก่าก่อนจึงทำให้ได้รับทันโทษไว้เป็นเหตุให้พระองค์คิดหนีออกจากกรุงศรีตั้งแต่ตอนนั้นพระเจ้าตากสินเดินทัพไปทางบ้านหานดาราพอเวลาพบข้าฝ่ายพม่ารู้จึงยกทัพตามมาทันแต่พมา่าสู้ไม่ได้จึงยกทัพถอยกลับไปพระเจ้าตากสินเดินทัพไปถึงบ้านสัมมณิตก็เห็นแสงเพลิงไหม้ในกรุง เลยหยุดทับอยู่ที่นั่นรุ่งขึ้นก็ออกเดินทัพไปถึงบ้านโพสังหารฝ่ายพม่าก็ยกทัพติดตามมาแต่ก็ถูกตีพ่ายกลับไปพอเวลาตอนเย็นฝ่ายพม่าก็ยกทัพติดตามมาอีกประมาณสองพันคนพระเจ้าตากสินควบม้ากับทหารสี่นายออกมาสู้รบกับพมา่า และจัดพลทหารทั้งพวงแยกแซงเป็นปีกลางออกทั้งสองข้างและรุมตีกระนาบพ,พมา่าจนสามารถกอบกู้แผ่นดินคืนได้กองทัพของพระเจ้าตากสินมีกำลังพลมากขึ้นเรื่อยๆและเดินทางไปเมืองระยองเจ้าเมืองระยองถือว่าพระเจ้าตากสินเป็นกบฏจึงเกิดการสู้รบกันทำให้พระเจ้าตากสินยึดเมืองระยองได้สำเร็จ เมื่อยึดเมืองระยองได้แล้วก็เดินทัพไปยังเมืองจันทบุรีและนำพลทหารล้อมรอบเมืองจันทบุรีไว้แล้วสั่งให้ทหารทุกหม้อข้าวเทอาหารทิ้งถ้าหากไม่ได้เมืองจันทบุรีกองทัพก็จะอดตายทั้งกองทัพเวลายามสามพระเจ้าตากสินก็ขึ้นช้างโดยมีนายไทยช้างคือหลวงพิชัยอาสาหลวงพิชัยอาสาเกลงว่าพระเจ้าตากสินจะถูกยิง จึงใช้ของงาวเกี light, ่ยวช้างให้ออกมาทําให้พระเจ้าตากสินโกรธมากชักดาบจะฟันเสียให้ตายแต่กลับใช้ดาบแทงเนื้อช้างช้างจึงชนประตูเมืองพังทลายและบุกเข้าตีเมืองจันทบุรีได้สําเร็จเมื่อพระเจ้าตากสินขึ้นเป็นกระยักรุงธนบุรีทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหลวงพิชัยอาสาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นมื่นวัยวรนาถ เมื่อนำทัพไปตีนครศรีธรรมราชได้รับบรรดาศักเป็นพระยาศีหราชเดโชต่อมาได้นำทัพไปตีเมืองฝางแตกจึงได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาพิชัยปกครองเมืองพิชัยส่วนบุญเกิดได้เลื่อนตําแหน่งเป็นมืนหานนรงต่อมามีกองทัพพม่ามาตีเมืองพิชัยพระยาพิชัยได้ถือดาบสองมือ นำทหารเข้าต่อสู้พมา่าเจ้าพระยาสุรสีก็ยกทัพมาช่วยพระยาพิชัยไล่ฟันพมา่าจนดาบหักไปข้างหนึ่งจึงลือชื่อปรากฏเรียกว่าพระยาพิชัยดาบหากักส่วนมื่นหานรงได้ถูกพม่ายิงจนถึงแก่ความตายจนถึงปลายสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมีเหตุการณ์ร้ายแรงอันเป็นเหตุให้แผ่นดินเกิดการเปลี่ยนแปลง จากกรุงธนบุรีเป็นกรุงรัตนโกสินทร์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงขึ้นครองราชพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเรียกพระยาพิชัยดาบหักมาเข้าเฝ้าเพื่อไต่ถามความสมัครใจยินดีจะรับราชการอยู่กับพระองค์หรือไม่เพราะทราบว่าพระยาพิชัยดาบหักผู้นี้เป็นยอดทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินและมีความจงรักภักดีต่อกษัตริย์องค์กรยิ่งนัก พระยาพิชัยกราบทุลว่าขอให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงกรุณาชุบเลี้ยงบุตรของตนให้ได้รับราชการอยู่ในนครส่วนตนเองนั้นจะขอดำรงเกียรติของการเป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงขอให้ประหารชีวิตตนเสียพระยาพิชัยยอมถูกประหารชีวิตขณะนั้นมีอายุได้เพียง41ปี เป็นการเลือกรับความตายอย่างมีเกียตรติของชายชาตินักรบผู้เชี่ยวชาญทั้งวิชามวยและดาบมีความกะตัญยูรู้คุณมีความซื่อสัตย์ที่จะขวายความจงรักภักดีให้แก่พระมหากษัตริย์ได้เพียงพระองค์เดียว พดับหักนักรบผูก้าทหารเสือพระเจ้าตากประวัติพญาพิชัยดับหักเดิมชื่อจ้อยต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นนายทองดีตอนเด็กศึกษาความรู้จากพระครูวัดมหาธาตุเมืองพิชัยปัจจุบันคืออำเภอในจังหวัดอุตรดิตถเรียนการชคมวยและฟันดาบชกมวยเป็นอาชีพจนมีชื่อเสียงในการต่อสู้การแข่งขันชกมวยได้รับชัยชนะมาตลอด พระยาพระเจ้าตากรู้เรื่องจึงชักชวนเข้ารับราชการจนได้รับตําแหน่งเป็นหลวงพิชัยอาสาต่อมาพระเจ้าตากได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงแต่งตั้งหลวงพิชัยอาสาเป็นจมืน่นไวยวรนาถพระยาศรีหะเดโชเป็นทหารเอกวีรกรรมพระยาพิชัยรับใช้ใกล้ชิดส,สร้างวีรกรรมความกล้าหาญในการสู้รบ กับสมเด็จพระเจ้าตักสินมหาราชกอบกู้จากพมา่าได้ในพศ2310ที่ค่ายโพสามต้นขนาดสู้รบดับในมือของท่านหักด้ามหนึ่งแต่ก็ใช้ด้ามที่เหลืออีกข้างต่อสู้จนพมา่าแตกพ่ายวีรกรรมของท่านได้รับขนานนามว่าพระยาพิชัยดับหักได้รับการยกย่องและจดจำจนถึงปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามสกุลของ พยาพิชัยดับหักว่าวิชัยคัดค่ะอนุสาวรีย์พยาพิชัยดับหักตั้งหน้าสารกลางจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อความภาคภูมิใจของคนไทย